ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อันนี้หน่อยค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงนะคะ เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องค่ะ ชื่อจิราวรรณ ดาโรจน์นะคะหน่องค่ะ ชื่อทางธรรมเย็นไพรศีล เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีปีที่4นะคะ ก็เรื่องที่จะมาสอบนี่ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การประมาณด้วยอะค่ะ แล้วก็เรื่องของ เราได้รู้กิเลสเนาะตัวที่มันซ่อนอยู่อะค่ะ ก็เรื่องก็แบบว่ามันก่อนลูกก็บ่นนะคะ เขาบ่นว่าแม่ หมกมุ่นกับซูมมากเกินไป นี่เขาว่ามาแล้วอะค่ะ เรา <laughs> คราวนี้ตอนที่แรกอะที่เขาว่าครั้งแรกเนี่ย ก็โอเคก็ไม่มีอะไร ก็ไม่ได้เถียงไม่ได้อะไรเขาใช่ไหมคะ แล้วพอครั้งที่สองเนี่ยมีความรู้สึกว่าวันนั้นน่ะเข้าซูมวิปัสสนากับของมจรอยู่ แล้วเขาก็โทรมาต่อว่าเพราะว่า เราลืมในสิ่งที่เขาสั่งให้ทำอะค่ะ แล้วเขาก็บอกเนี่ยพ่อแม่ไปหมกมุ่นกับซูมใช่ไหม แม่ก็เลยทำอะไรผิดพลาด แล้วนี่ไม่ใช่ผิดพลาดครั้งแรกนะ แม่ทำนู่นนี่นั่นผิดพลาดหลายครั้งแล้ว คราวนี้แทนที่เราจะ ด้วยความที่ว่ากิเลสของเราอะนะคะ ค่ะ มันเหมือนอยากไม่จะไม่ยอมรับในการที่ตรงนั้น เพราะว่าถ้าพูดแบบ ถ้าคิดแบบเหตุผลแบบโลกโลกเฮ้ยเราก็ไม่ได้ผิดอะไร คนเรามันผิดพลาดกันได้อะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามที่จะพูดเพื่อให้เขายอมรับ ว่าคนเรามันมีข้อผิดพลาดได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พูดโน้มน้าวต่างๆนานา เช่น การลืมกุญแจรถ แล้วเปิดออนไว้มันทำให้แบตเตอรี่หมดเนี่ยเราเป็นตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาเจอหมอเขียวอีก แล้วก่อนที่เราจะมาเข้าซูมมาเรียนซูมวิปัสสนาอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ จริงๆตอนช่วงวิปัสสนาเนี่ยมันทำให้ เราต้องไปใช้เวลากับซูมเนี่ยเยอะมาก เพราะวันหนึ่งต้องเข้า10ชั่วโมงไง แล้วเบรกแค่2ชั่วโมงมันก็ทำอะไรไม่ค่อยทันอ่ะ มันก็เลยบางทีมันมีเรื่องราวมาเยอะ มันก็เลยทำอะไรผิดพลาดตกตกหล่นๆนะคะ แต่ว่า มันอันนั้นมันไม่ใช่ประเด็นหลักหรอก มันเป็นเหตุการณ์ซึ่งทำให้เราอ่ะ มากระแทกกิเลสของเราออกมาค่ะว่า เอ้ย ไอ้ที่ลูกว่าเนี่ยทำไมเราจะต้องตอบจนกระทั่งแบบ ลูกเขาจนด้วยเหตุผลด้วยนะ พูดจนเขาจนพอจนเหตุผลปุ๊บเนี่ย เขาก็มีคำคำนึงพูดออกมา เราถึงได้แค่สะดุดไงเขาบอก ก็เนี่ยถ้าเกิดว่าของมันเสียหาย เดี๋ยวแม่ก็จะต้องพ่อว่าแม่ แล้วจะทะเลาะกันอีก เขาไม่อยากให้พ่อกับแม่ทะเลาะกัน เนี่ยค่ะ ก็เลยแบบ จริงด้วยอ่ะทำไมเราจะต้องไปให้ลูกยอมรับในสิ่งที่เราแบบ อยากจะให้ลูกรู้ว่าเราไม่ได้ผิดอะไร คนเราผิดกันได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแล้วก็เลยมาทบทวนว่าเหตุการณ์ตรงเนี้ย มันก็คือทำให้เราอะรู้ว่าเรายังมีกิเลสตัวเราที่เราจะไม่ได้ยอมเขา ยังหลงเหลืออยู่อะค่ะก็ขอบคุณในตัวเขาที่ว่าเขาช่วยทำให้เรา ได้ค้นพบตรงเนี้ยแล้วตอนที่ก่อนที่แต่ตรงเนี้ยนะคะหลังจากจบบทสนทนาถึงจะมา ยอมรับอะค่ะแต่ที่คุยกันเนี่ยปกติลูกกับแม่เนาะบ้านอื่นก็น่าจะเป็นนะเด็กเด็กรุ่นใหม่อะค่ะจะคุยกันครึ่งนาที1 นาทีไม่เกิน2 นาทีเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จอะค่ะวันนั้นเนี่ยคุยกัน10 นาทีนะคะโทรศัพท์ที่โทรศัพท์เนี่ยแล้วตอนสุดท้ายเนี่ย ตอนแรกก็เริ่มรู้แล้วแหละว่ารู้สึกว่าเราต้องมีอะไรผิดปกติมันเริ่มตึกตักในใจอะค่ะ ก็บอกลูกว่าเราก็ขอบคุณลูกนะที่ลูกเตือนแล้วก็ มีอะไรที่เราผิดพลาดลูกแนะนำเราได้ครั้งนี้เราก็ขอโทษเขาเลย อย่างเงี้ยค่ะพอเสร็จแล้วจากตรงนั้นเราก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะเหตุมันก็แค่เหตุการณ์แล้วก็แค่ตรงเนี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็แบบ จะไม่ได้ไป พยายามที่จะบอกเขาว่าไม่พยายามที่จะแก้ตัวเรียกว่าแก้ตัวก็ได้ค่ะแต่ว่าครั้งเนี้ยทำไมเราต้องพูดจนกระทั่งเขางัดไอ้ตัวที่เขาคิดอยู่ในใจตลอดเวลาเลยว่าเขาพยายามที่จะไม่ให้แบบพ่อกับแม่เนี่ยมีทะเลาะกันเถียงกันอะไรเงี้ยทั้งที่ จริงๆแล้วปีนึงอ่ะเราเถียงกัน ไม่เกินไม่ถึง5 หรือ 10 ครั้งด้วยซ้ำอะค่ะในบ้านก็จะไม่มีอะไรแบบนี้เท่าไหร่โดยส่วนมากจะเป็นพ่อบ้านที่จะเป็นคนที่จะว่าแม่ซะมากกว่าแต่แม่เนี่ย จะไม่เถียงไม่พูดไงแต่ว่าหลังเมื่อก่อนนะคะมันก็เป็นความพลาดที่เราไปปลูกรากเอาไว้ก็คือตัวเองเนี่ยบางทีน้อยใจพ่อบ้านอะแล้วก็ไประบายกับลูกอะค่ะแล้วลูกก็เอาตรงเนี้ย แซะขึ้นมาเราก็โอ้โหเราผิดอะที่เราแบบบางทีเราแบบ เราเขาเรียกไงคะโต้ตอบกับเขาบ้านเราก็ไม่อยากให้มีเรื่องในบ้านอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอะน้อยใจเยอะไงเราก็เลยไปพูดกับลูกอะค่ะ ลูกก็เลยรู้สึกว่า เขาก็รับฟังไว้อย่างเงี้ยแล้วเขาพยายามที่จะไม่ให้มีเหตุการณ์ที่มีเรื่องราวอะไรในบ้านตรงนี้มันก็ทำให้เราได้ล้างกิเลสเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วได้รู้ว่า นี่แหละก็เราทำไม่ดีแต่ต้นด้วยแล้วก็เป็นอีกอันนึงที่ให้รู้ว่า เราฟังลูกเฉยๆก็ได้ทำไมเราจะต้องแบบพยายามที่จะให้เห็นว่าเราถูกเรายังมีอัตตาตรงนี้อยู่ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณแบบนี้แล้วก็พอเราคิดได้ค่ะมันก็โล่งเลยมันก็หายฉับพลันเลยที่ไม่รู้สึกว่าไอ้ที่มันมีอะไรกวนๆอยู่ในใจ มันก็โล่งไปเลยอะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ผมเสริมก่อนแล้วกันพี่
สาธุค่ะอนุโมทนาค่ะเชิญป้อมค่ะ
เนาะ
ผมเสริมพี่หน่องแล้วกันนะครับพี่หน่อง
ป้อมเสียงป้อมจะไม่ค่อยชัดค่ะ
พี่หน่องได้ยินไหมเอ่ยชัดไหมครับ ชัดไหมครับพี่หน่อย
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
ได้ยินแต่ ปกติจะชัดกว่านี้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้เพิ่มเสียงหรือเปล่าคะ
อย่างนี้ชัดไหมครับ
อ๋อชัดค่ะชัดละ
ดีค่ะดี
โอเคครับพี่หน่องก็ใส่หูฟังเลย พี่หน่องจะเห็นนะครับเรามาเริ่มเรียนรู้กันพฤติกรรมเนาะของกิเลสนะครับว่า
ค่ะ
มันจะมีปฏิกิริยาสร้างผลจริงๆนะครับว่าพี่หน่องว่าเราเรียนซูมด้วยการมจรเนาะ แต่มันจะมีสร้างผลกับปฏิกิริยาของเราที่มันมีวิบากร่วม กับครอบครัวนะครับเขาก็เลยส่งผลมารู้สึกอึดอัด มากเขาก็จะว่าหมกมุ่นกับซูมมากไปหรือเปล่านะได้เกิดเหตุการณ์ที่เขาไม่ชอบใจเหมือนกัน เขาก็ได้ไปปรุงแต่งว่าเขายึดว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไปเนี่ยเกิดของข้าวของเสียหายเดี๋ยวแม่ทะเลาะกันแล้วก็ถ้าพ่อแม่ไม่ทะเลาะกันแล้วก็สุขใจนั่นคือเขาก็อยากได้สภาพนั้นขึ้นมาใช่ไหมครับพอเขากลัวสร้างความบรรยากาศนั่นนะ แต่พี่หน่องเนี่ยก็คือก็บอกลูกว่าเฮ้ยเราทำอย่างนี้เราก็ไม่ได้ผิดอะไรเนาะ ก็พยายามจะให้ได้ดังใจเราเหมือนกันนะกลัวเขาจะเข้าใจผิดก็อธิบายเพิ่มไปนะครับ นั่นคือปฏิกิริยาที่กิเลสมันมีความชังที่มันไม่ชอบให้คนเข้าใจผิดนะ พอเราเห็นสิ่งนี้มาเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะสร้างผลแบบไหนก็ได้ละส่วนวิบากของเรานะครับว่าถึงเราจะทำดีนะ เราไม่ได้เล่นซูมแบบไปนั่งดูโทรดูแค่
ใช่
หลับหูหลับตาเล่นเอาแค่เริงลมนะแต่เราทำเพื่อ กฎเกณฑ์ของวิชาการซึ่งมันเป็น เขาเรียกว่ากฎเกณฑ์ของโรงเรียนนะครับของมหาลัยของมจรเขาเนี่ยแต่เขาจะเข้าใจผิดเราก็ได้นะ แต่ด้วยความที่เราไม่ยอมเนี่ย เห็นไหมครับแต่เราลดกิเลสได้ก่อนเนี่ยเรายอมก่อนทุกอย่างก็เลยสงบแล้วเราก็มาเห็นความจริงด้วยปัญญาเราเลยว่าโอ้โหจริงๆแล้วนั่นคือความยึดมั่นถือมั่นของเราเองนะ แล้วเราก็ตรวจสอบเขาได้ด้วยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็สร้างความสุขด้วยความห่วง แต่แม่ต้องไม่พลาดอย่างเดียวแล้วพ่อแม่ถึงไม่ทะเลาะกันแล้วถึงสุขใจ จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของวิบากที่มันก็พลาดกันได้ ถ้าท่านไม่ยึดเขาก็ไม่ทุกข์แต่พี่หน่องวางก่อนเนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างมันสงบขึ้น ผมว่าก็ดีนะครับว่าพี่หน่องเห็นอาการตัวนี้แล้วตรวจสอบว่าเวลากิเลสมันอยากได้ดังใจนะกลัวคนอื่นจะไม่เข้ากลัวคนอื่นเข้าใจผิดแล้วก็คิดว่าฉันถูกด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้ตรวจสอบใจนะมันก็จะพุ่ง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 ไปสู่ทำอย่างนั้นสิ่งนั้น
อืม
แล้วสำคัญที่สุดคือพี่หน่องเห็นไหมครับว่าการที่เราพูดวาจีออกไปหรือวาจาเราออกไปเนี่ย ถ้ามีคนที่ยึดแล้วห่วงเราหรืออยากได้ดังใจหมายเขาแม้กระทั่งแบบต่อว่าพ่อต่อว่ามีปากเสียงกันนิดหน่อย มันสั่งสมให้เขามีความชังอยู่ในนั้นคือเขาก็ต้องโดนกระแทกไปด้วยนะ เขาเก็บได้จริงๆนะพลังงานพวกนี้มันสั่งสมได้เขาก็เลยกลัวจะพี่หน่องจะไปมีปัญหาก็ไปโดนกับเขาอีกนะ พี่หน่องก็ดูอาการของตัวนี้ด้วยว่าทุกอย่างมันสร้างผลสืบเนื่องกันกับบุคคลที่เกี่ยวข้องอ่ะ
อืม
ถ้าเราตัดความอยากในปัจจุบันได้
ใช่ค่ะ
เราก็จะไปทำลายอดีตที่เราเคยสั่งสมแบบนั้นมานานได้เขาจะรู้อ๋อแม่มีเหตุผลขึ้นแล้ว แล้วคราวนี้อาจารย์ก็ฝากเรื่องหนึ่งว่า
อา
ญาณ7อีกข้อหนึ่งข้อ5นะครับว่า เราต้องขวนขวายกิจน้อยใหญ่ของเพื่อนสหธรรมิกก็คือเราลดกิเลสไปด้วยนะลดความอยากได้ฉันจะเอาอย่างเงี้ยฉันถูกอย่างเงี้ยแต่เวลาเขามีอะไรให้เราช่วยเหลือเราต้องวางในสิ่งดีกล้าวางในสิ่งดีแล้วไปทำขวนขวายในกิจน้อยนั้นด้วยถึงมันจะเป็นประโยชน์น้อยกว่า แต่มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะตรงนั้นน่ะเราต้องกล้าวางถ้าถึงเวลาเราต้องไปทำงานเราก็กล้าไปทำงาน ถึงเวลาเราฟังธรรมะเราก็กล้าฟังธรรมะ ถึงเวลาเขามากระตุ้นแบบนี้มีปฏิกิริยาอย่างเงี้ยสร้างผลเนี้ยเราต้องกล้าวางแล้วไปทำ อาจารย์จะบอกแบบนั้นก็คือนี่แหละคือกิจอีกอย่างหนึ่งของญาณของพระโสดาบันอีกข้อหนึ่งนะครับเพราะว่าก็ต้องเพ่งเล็งเก่งกล้าในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาด้วย ที่เราต้องมาตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะครับว่าเรามี
เลี้ยงแม่ <laughs> ขอบคุณค่ะก็
ใช่ใช่ ครับ
มันมีตัวสัญญาณมา 2-3 หนแล้วค่ะก็คือให้เราประมาณให้ดีกว่านี้คืออาจจะเป็นในสายตาของทั้งพ่อทั้งลูกแหละมองว่าเราอะใช้ซูมเยอะไปคราวนี้มันก็เลยกระทบกับซูมหมอเขียวด้วย
อ๋อ เออ
เพราะว่าจริงๆซูมอาจารย์เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าเมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ซูมมจร1คือการเรียน มันไม่ได้อันที่2ยิ่งวิปัสสนาเนี่ย10 ชั่วโมง10 วันเนี่ยแล้วลูกเขาคงแบบ บางทีเขาเปิดมาเขาแต่งตัวไม่เรียบร้อยเราก็พยายามหันทิศแล้วนะใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวอย่างเงี้ยอ้าวแม่เปิดกล้องอยู่หรือเปล่าอ่ะมาแล้วคราวที่แล้วนี่ใกล้ๆเลยเหตุการณ์ใกล้ๆเลยเครื่องฉีดวัคซีนเข็ม4เขาก็บอกว่าเอาบัตรประชาชนมาด้วยเขาก็จะไปฉีดใช่ไหมคะไปฉีดที่โรงพยาบาลแล้วก็บอกว่ายังไม่ฉีดได้ไหม
อืม
กลัว side effect กลัวผลข้างเคียงเขาก็บอกโดนใครปั่นหูมาล่ะบอกไม่มีก็แม่เรียนเภสัชมาข่าวเกิดไม่ค่อยได้ตามเราแต่แม่รู้ด้วยว่า ยาใหม่มันมีผลข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีมันมาจากการตัดต่อพันธุกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าดู YouTube ทุกวันโดนปั่นหัวตลอดบอกไม่ก็แม่ก็มีความรู้ของแม่อย่างเงี้ยก็เหมือนเถียงถูกไหมคะแล้วเขาก็บอกว่าที่บอกเนี่ยเตือนด้วยความเป็นห่วงเพราะว่าเตือนด้วยความเป็นลูก อ๋อก่อนหน้านั้นพี่เล่าข้ามนิดนึงก่อนที่เขาจะใช้ประโยคเตือนด้วยความเป็นลูกอ่ะพี่บอกว่า ขอไม่ฉีดได้ไหมจะต้องตามฉีดไปอีกกี่เข็มมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลค่ะนี่แสดงว่าเหมือนกับไม่ยอมกันละใช่ไหมคะคราวนี้ก่อนที่จะใช้คำว่าสิทธิส่วนบุคคลพี่ก็คิดอยู่นะว่า หรือเราจะยอมดี หรือว่าจะไม่ยอม หรือว่าจะลองดื้ออยู่ดูอะค่ะคือเหมือนจะลองดื้อดูสักครั้งหนึ่งอะค่ะจากที่3เข็มที่ผ่านมาเนี่ยมันก็สู้เยอะเนาะแล้วก็ผ่านมาได้ก็มองว่าแบบเข็ม4เนี่ยพี่จะลองดูเพราะว่า1ไอ้3เข็มแรกเนี่ย มันมีเรื่องของพ่อค่ะก็ คือนั่นแหละ วิวาทะกับพ่อใช่ไหมคะแต่ว่าไอ้เข็ม4เนี่ยมันเป็นวิวาทะกับลูกไงเราก็มายังมีกิเลสอีกนะคิดเองว่าสงสัยพ่อสั่งให้มา ลูกมาชวนแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยลองบอกไปอย่างนี้ค่ะแล้วลูกก็แล้วสุดท้ายพี่ก็ตอนนั้นคุยไลน์เนาะคุยไลน์ไม่ได้คุยโทรศัพท์ก็บอกว่าขอบคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกก็จบไปแล้วคนนี้อีกวันนึงมาเนี่ย พ่อเขาก็ถามพอรู้ว่าลูกจะมาฉีดวัคซีนเขาก็ถามว่าหนอนจะฉีดไหมแสดงว่าแบบเขาไม่ได้บอกให้ลูกสั่งมาใช่ไหมเราก็บอกว่าขอไว้ก่อนละกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดเองว่าลูกก็ไม่เห็นจะต้องรีบฉีดเลยเข็ม4อ่ะรอไปอีกหน่อยก็ได้ก็ทำให้เรารู้ว่าไอตัวเข็ม4เนี่ยมันไม่ได้แบบว่ามีตัวผลักดันที่รุนแรงมาก สำหรับพ่อนะคะว่าให้เราไปฉีดแต่ไอ้3เข็มแรกเนี่ยซีรีส์เนี้ยยาวมากจนกระทั่งพี่ต้องเขียนอริยสัจ4เป็นเอกสารน่ะ ตรงนั้นนะคะก็อันเนี้ยก็อันนึงแล้วที่ลูกมองว่าแม่เนี่ย ไปหมกมุ่นกับออนไลน์ไปอะไรแล้วก็เลยกลายเป็นว่าไม่เชื่อเขา ป้อมทราบใช่ไหมคะว่าลูกพี่เป็นหมออะ
ครับ
จำได้ใช่ไหมคะมันก็จะเลยมีตรงนี้เยอะอะค่ะแล้วก็ตรงเนี้ยความที่ว่าเขาอะจะมีอัตราค่อนข้างสูงความเชื่อมั่นในตัวเองสูงความเก่งของเขาอะเนาะการที่อยู่ในครอบครัวที่คนนึงเป็นทันตแพทย์อีกคนนึงเป็นแพทย์อะ มันก็ต้องมีปัญญาลีลาอะไรของเราอะเยอะนิดนึงอะค่ะแค่เขายอมให้พี่เอาฉี่อะไปเลี้ยงไว้เต็มห้องน้ำเขาอะพี่ว่านี่ก็ดีมากแล้วเพราะว่าพี่เอาฉี่ไปวางในห้องน้ำเขาตั้งแต่เขาอยู่ปีหนึ่งอะ จนกระทั่งบัดนี้คือพี่สิงห้องลูกอะ มาตั้งแต่เขาอยู่ม.5 ม.6 อะ ก็สิงมาจนกระทั่งบัดเนี้ยจนปัจจุบันนี้พี่สิงห้องเขาตลอดอะก็เขาก็ให้อยู่ได้อะ แล้วบางทีเราก็ไปบ่นน้อยใจบอก พี่ที่แม่ไม่มีที่จะอยู่แล้วอะเดี๋ยวแม่ไปอยู่บ้านยายดีกว่าเขาก็บอกว่าแม่ก็อยู่ห้องเดนไปนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เขาก็โอเคอะคือในจุดหนึ่งอะเขาแล้วพี่ จะดูเขาอีกอย่างอันนึงอันนี้ไม่รู้มันยังอยู่ไหมนะคือบางทีเราอะเป็นจุดเชื่อมของครอบครัวเราเหมือนกันเขาก็มีเชื้ออะไรของเขาฐานอะไรของเขาที่ดีๆซึ่งถ้าเราทำความดีให้เขารู้อะเราอาจจะอยู่ในจุดที่เราจะต้องบำเพ็ญเพราะเป็นจุดให้เขาดูเราก็ได้ค่ะถ้ามองในจุดนี้มันจะมีกำลังใจขึ้นในการที่จะอยู่ตรงเนี้ยที่จะไม่แบบโอ้โหรู้สึกเร่งร้อนว่าจะต้องไปบำเพ็ญด้วยตัวกับหมู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างลูกพี่เนี่ยอย่างพ่อบ้านนะไม่มีอบายมุข ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เจ้าชู้ลูกเหมือนกันเลยอะค่ะ แล้วลูกเนี่ยเคยมีเขาถามเขาเรื่องกินเหล้านะก็ถามเขาบอกก็ไปกับเพื่อนเนาะที่สุดสัปดาห์ไปแล้วเป็นยังไงเราก็ไม่ได้ว่าก็กินยังไง ก็ง่วงๆอะแม่บอกอย่าไปขับรถกันละกันก็พูดแค่นี้เนาะก็ไม่ได้อะไรเขาก็บอกเขาก็ง่วงๆแต่เขาก็จะไม่สูบบุหรี่ ตรงนี้ก็นับเป็นจุดดีของเขามากแล้วอะคือเขาเราก็ไม่รู้ว่าเขาจริงๆแล้วเขาตอนนี้เขาอาจจะเป็นกัลยาณปุถุชนเนาะ แต่เขาก็ต้องมีฐานอะไรมาบางอย่างเพราะไม่งั้นเขาไม่ตัดอบายมุขตรงนี้ออกไปได้ ตรงนี้พี่มองว่าตรงนี้แล้วก็ต้องเห็นใจเพราะว่าปกติคนมีครอบครัวป้อมก็รู้เนาะ อย่าง พ่อบ้านเนี่ยเขาก็หวังว่าจะอยู่3คนใช่ไหมพ่อแม่ลูกและอยู่กับเราไปจนแก่อย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราเปลี่ยนไปเราเองนี่แหละที่เราเปลี่ยนไปเราก็ต้องเห็นใจเขาอะบางทีเขาก็กินเนื้อปิ้งย่างอยู่2คนพ่อลูกแต่ก่อนเราต้องไปกัน3คนไง แต่ก่อนพี่ไม่เคยนึกถึงตรงนี้นะไม่กินก็ไม่กินฉันไม่ยุ่งกับเธอฉันก็แบบชังเธอฉันก็ออกมาอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ความรู้สึกว่า เห็นใจเขาเนอะสงสารดีนะที่ได้ลูกมาเป็นเพื่อนเขาอะ ถ้าลูกเนี่ยไม่มีลูกไปกินเนื้อเป็นเพื่อนเขาเนี่ย ไอเรานี่แหละมันเขาจะชังเรามากขึ้นนะคะคือความแรงในการรู้สึกว่าฉันต้องมานั่งกินปิ้งย่างของฉันคนเดียวนะโควิดไม่มีใครเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยก็เป็นอะไรที่แบบ พี่พยายามที่จะย้อนสภาพกลับไปที่จะดูแล้วก็ตรวจตรงนี้ในหลายๆเรื่องเนี่ยค่ะก็เลย มองเล่าให้ฟังเนาะแล้วไอ้เรื่องซูมค่ะ
โอเคอ่ะ เดี๋ยวพออย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวจะยาว
ใช่ใช่ ใช่ยายเดี๋ยวยาวเดี๋ยวเพลิน
เดี๋ยวจะไปแต่ เดี๋ยวจะแต่เอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับว่า
เดี๋ยวจะกินเวลาพี่มน
เอาเป็นว่าปฏิกิริยาที่สร้างผลเนี่ยพี่หน่องเนี่ยเราเห็นแล้วจะๆเลยนะครับว่าเราเห็นคิดอะไรที่เราคิดว่าคนอื่นเข้าใจผิดเราเนี่ยแล้วพี่หน่องก็เห็นแล้วว่าตั้งแต่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเราสามารถเราต้องมีส่วนหนึ่งนะครับว่าเขาสร้างมาแล้วว่าเขารู้สึกว่าเราหมกมุ่นแล้วเราก็ไอ้นี่ไปมากเนี่ยอันนั้นคือเราเห็นเราสามครั้งแล้วเนี่ยเราต้องระมัดระวังตรงนี้แล้วกันระวังความเบียดเบียนนะตรงนี้สำคัญเพราะว่า
อืม อืม
ตัวนั้นเหมือนเราไม่มีอัตตาเนาะแต่เราก็มีอัตตา เพราะนั้นเราก็รู้สึกเขามีอัตตาเราก็มีอัตตานะแต่พี่น้องก็เห็นแล้วว่าเราทำใจได้เนี่ยเราศรัทธาในส่วนดีและเมตตาในส่วนให้เขาได้แล้วก็อยู่อย่างกันมีความสุขได้นะครับในอริยสัจสี่ที่ดีที่สุดในปัจจุบันแล้วล่ะแล้วส่วนตัวปฏิบัติยังไงก็แล้วแต่พี่หน่องดูเอาแล้วกันนะครับ ผมว่าตรงนี้ผมเป็นกำลังใจก็ซีรีส์นี้น่าสนุกนะ ดี
ขอบคุณค่ะวันก่อนก็ไม่ไหวไปถามอาจารย์น่ะก็ดีขึ้นเอาไว้ถ้ามีเวลานะคะก็เดี๋ยวเรื่องที่ถามอาจารย์แล้วค่อยมาสอบอีกทีนึง
เรียนรู้ไปเรื่อยๆดีๆ
ก็อันนิดหน่อยมีอะไรอีกไหมคะ
ก็เชิญเลยครับพี่หน่อยเชิญเลยครับพี่เฉง
ก็ จะขอขอบคุณป้ามนก่อนว่าที่ <laughs> สละเวลาให้โอกาสหน่องอะค่ะขอบพระคุณป้ามนมากนะคะ
ค่ะพี่หน่องรอฟังเรื่องต่อไปค่ะในโอกาสต่อไปค่ะอนุโมทนาค่ะ
สาธุค่ะ
เจริญธรรมค่ะพี่หน่อง
อ๋อน้องกุ้งเรื่องที่สัญญากับน้องกุ้งไว้อะค่ะน้องกุ้งบอกให้พี่หน่องมาสอบรอบนี้แต่เผอิญนะคะเหตุปัจจัยมันก็เลยไหลไปทาง <laughs> มัน
คือ พี่หน่องอะค่ะที่พี่หน่องพูดเรื่องฉี่เก็บไว้ในห้องอะค่ะคลิปพี่หน่องให้เผยแพร่ไหมคะ
อันไหนอะ
เผื่อน้องเขายังรับไม่ได้อะค่ะ
อ๋อก็เขาไม่ได้อะไรเสียหายนี่ ได้ค่ะถึงเสียหายก็ไม่เป็นไรค่ะเขาไม่ดูอยู่แล้วค่ะถึงดูก็ไม่กลัวค่ะ
ไม่เป็นไร
<laughs> ให้
เขาฉี่มาไว้
ฮะก็คือประโยชน์ที่จะได้รับมันมากกว่าสิ่งที่ถ้าเขาไปเจอแล้วเขา มาต่อว่าเราอะไรประมาณนี้เนี่ยค่ะ
อนุโมทนา
อ๋อเดี๋ยว เพราะว่าอันนึงนะที่พี่ไปแซะลูกจนลูกจนแต้มหาด้วยอัตราของเราเนอะไอ้ที่ว่า10 นาทีที่คุยอ่ะ งั้นลูกบอกมาเลยลูกจะให้แม่ทำยังไงอ่ะมันเป็นมาตรฐานของเขาที่ต้องให้อบรม45วันลูกบอกมาเลยว่าการที่แม่ไปเรียนปอเอกมันไม่ดียังไงนี่จริงๆดูเหมือนเราดีนะดูเหมือนเราถามด้วยดีๆนะแต่จริงๆคืออัตตาล้วนๆนะอัตตาจะให้เขาแบบ ตอบมาให้ได้ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณกุ้งเดี๋ยวไว้ประสานกับกุ้งนะถ้าจะมาสอบเรื่องนั้นอีกทีนึง ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
อืม
คุณค่ะรู้มือ
ค่ะ สาธุค่ะอนุโมทนาค่ะพี่หน่องเห็นนะคะพี่หน่องเห็นแล้วมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือเห็นแล้วแหละว่ามันเป็น เรื่องมันก็อยู่ที่เรานะคะค่ะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่พวกเราได้มีโอกาสฟังเป็นเหตุปัจจัยนะคะนี่เรื่องมาจากมั่นศิลขวัญนะคะทำให้พี่หน่องจิรวรรณเปิดกล้องมาคุยด้วยนะคะแล้วก็มีป้ามนก็ได้มีโอกาสเสียสละนะคะค่ะทำให้ได้ฟังเรื่องราวดีๆอีกเรื่องนึงค่ะ ค่ะต่อไปเป็นน้องแทมนะคะน้องแทมน้ำน้อมศีลค่ะแล้วจะต่อไปที่